FC หลายท่านหลายคนโทรมาว่าใจบุญฝันไปว่าซั่นหลังจากที่หมู่เฮาเดินทางไปจอมปลวกเนาะอ่าหลังจากที่เอาง่ายๆว่าที่ฝันเกี่ยวจอมปลวกสองมื้อน่ะเฮาก็ได้เดินทางไปไอ้ที่จอมปลวกพญานาคกันบ่
อืม
แม่น
อ่าไปหันแล้วเฮาก็ได้ไปเสี่ยงธูปเสี่ยงหยังเนาะ
จ้ะ
ไปเสี่ยงเสี่ยงธูปแต่ว่าก็มีความอัศจรรย์อยู่สำหรับมื้อเสี่ยงธูปมันก็ได้ อืมเสี่ยงธูปนี่เสี่ยงเที่ยวแรกเป็นเป็นเลขอีหยัง
เที่ยวแรกนี่เลขอ่าเป็นเป็นแปดหาเลขเลขสามคือจั่งมันมันจางไปเลยแหมที่แรกเห็นเป็นเลขสามอยู่
เว้าสู่ FC ฟังก่อน
อืม
บัดนี้พอเบิ่งใหม่ใหม่เบิดจนธูปน่ะเหลือห้าแปดบัดนี้หนูก็เลยอ่ามาอธิษฐานอ่า F F C บอกว่าให้จุดอีกรอบแหน่ว่าซั่นก็เลยอธิษฐานว่าปู่ถ้าสิให้เลขตัวนี้ก็ขอให้จุดออกมาตรงกันเด้อว่าซั่นจุดออกมาเที่ยที่สองก็เป็นหนึ่งห้าแปดรอบแรกน่ะมันเป็นสามแปดห้าบ่แต่ว่าเลขสามนี่มันลบไปเลย
อืม
ค่ะ ตอนเห็นใหม่ๆน่ะเห็นเลขสามอยู่ก็เป็นน่าอัศจรรย์อยู่เดะจุดธูปออกมาสองเที่ยเลขตรงกัน
หลังจาก ได้เลขได้เบอร์มาจากพุ่นแล้วนี่กลับมานี่ก็คือมื้อนี้มื้อคืนที่สองแล้ววันเถาะ
แม่นคืนที่สอง
อืมแล้วฝันเกี่ยวบ่ได้เสี่ยงบ่เลขซุมนี่เลขไอ้ธูปนี่ได้เอากลับมาเสี่ยงอีกทีหนึงบ่
เอากลับมาเสี่ยงบัดนี้มึกอ่าฝันฝันเห็นพญานาคฝันเห็นพญานาคลอยน้ำอ่างามงามโตสีเขียวออกเขียวๆฟ้าๆคล้ำๆน่ะแหมบัดนี้ปะปะเถียงกันอยู่ในอยู่ในความฝันเลยว่าหนูเลยว่ามันบ่แม่นพญานาคเด้ว่าซั่นมันคือปลาตองใหญ่เนี่ยว่าซั่นเพิ่นเลยว่าบ่แม่นพญานาคเดะหั้นน่ะว่าซั่นบัดนี้เพิ่นก็ซูหัวขึ้นน่ะนะงามงามแล้วเอาหางตีน้ำอยู่ หางตีน้ำบัดนี้พากันแล่นขึ้นมาสิมาเอิ้นคนไปเบิ่งว่าไปเบิ่งพญานาคใหญ่ว่าซั่นแล่นขึ้นมาเห็น เห็นงูน่ะแหมงูเป็นสีฟ้าอีหลีอั่นเฮ็ดหัวใส่เราจั่งซี้คือจั่งสิเข้ามาหาเรานี่น่ะเต็มหลักเสาอยู่เป็นเป็นคือจั่งกุดนี่ล่ะ อยู่ในความฝันน่ะ
เอาตกลงเห็นงูให้เห็นนาคนี่เอา
ที่อ่าอยู่ในน้ำน่ะเป็นนาคแต่ว่าบัดแล่นขึ้นมาสิมาเอิ้นหมู่น่ะเป็นงูน่ะเต็มหลักเสาคือจั่งหลักเสากุดที่มีสี่เสาน่ะแหมเพิ่นเลื้อยลงมาจั่งซี้หัวมันสิจั่งซี้น่ะแหมสิไล่ใส่เราก็เลยมา
อืม
งู
เอิ้นหมู่
งูเป็นสีบ่
เป็นสีคือกันกับนาคเลยฟ้าฟ้าเขียวเขียว
โอ
อื้
เพิ่นก็เลยว่ามันบ่แม่นงูมันเป็นนาคน้อยว่าซั้น
ม อืม
เพิ่นว่ามาเอิ้นเพิ่นคนก็ไปเบิ่งเต็มอยู่ว่าซั้น
แต่ว่าตัวใหญ่อยู่ในน้ำน่ะเป็นสีเขียว
แม่นโตใหญ่เห็นอ่าคือจั่งเป็นโตคือจั่งอะที่ฝรั่งเขาอุ้มอะแหมที่พญานาคหั้นแหม
ที่เป็นข่าวของฝรั่งอะเนาะตัวยาวๆผ้าททหารอุ้มแม่นบ่
ค่ะค่ะแม่นจ้า แม่นแม่นเป็นโตจั่งซั้นล่ะแต่ว่าเป็นสีเขียวเขียวเขียวงามอีหลีเขียวมรกตออกฟ้าฟ้าน่ะแหม
อืม อืม
บัดนี้เพิ่นก็เอาหางตีน้ำว่าซั้นแล้วก็เฮ็ดหัวใส่เราจั่งซี้ล่ะเฮ็ดยิ้มใส่เราอยู่น่ะ ในความฝันน่ะ
ยิ้มได้พร้อม
ยิ้มพร้อม
แม่นยิ้มคือจั่งงวดนั้นน่ะหนูหนูฝันจั่งซี้เนาะตอนนั้นมันออกอ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเดะหนูก็เลยว่าเอ้านาคมันก็เป็นเจ็ดแฮ่งมาเห็นงูอีก
อื
ค่ะ หลังจากที่เอาเอาเลขที่ไปจุดอยู่อ่าจอมปลวกมาเสี่ยงเลยนี่ค่ะนั่นล่ะ
อืม
งู
ก็เลยมาฝัน
เอาเอาเอาง่ายๆว่าเสี่ยงเสี่ยงตัวใดเสี่ยง158หรือเสี่ยงเสี่ยง 58
เสี่ยงอ่า 158แล้วก็58นี่ล่ะ
โอ้158กับ 58
แล้วก็แม่นเขียนอันเลขสามไว้นำเพราะว่ามันจางๆอะนะก็เลยเอามาเขียนใส่กันเขียน358แล้วก็158ไว้เท่านี้ล่ะก็มาฝันเลย
อืมก็ฝันจั่งซั้น
แม่นคือมันมัน
ก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งก็ให้ FC เพิ่นพินิจพิจารณาเอาเราก็บ่ตีให้ล่ะว่าสิเป็นจั่งใดอ่าแต่เก่าแล้วคันฝันเห็นพญานาคจั่งซี้เคยเคยถูกเลขบ่
เคยถูกงวดนั้นถูกถูกหลายพร้อมที่มันออก171น่ะเพิ่นเลยว่าใจบุญสิตีเป็นตัวใดหนูก็เลยว่าเอ้าพญานาคก็เจ็ดถึงตัวน้ำก็สิเป็นหนึ่งเนาะเพิ่นมุดขึ้นมุดลงมุดมุดขึ้นมุดลงอยู่หนูว่า
อืม อืมงวดนี้ก็คือกัน
แม่น
หลังจากเสี่ยงเลข 85
บ่ว่างวดงวดนี้บ่ได้มุดขึ้นมุดลงได้ซูหัวขึ้นจั่งซี้แล้วก็ยิ้มใส่เราแล้วก็เอาหางน่ะตีน้ำไปตีน้ำมาอยู่
โอ้ชูหัว
หางเล่นน้ำแต่ว่าหัวมายิ้มใส่เรา
เพิ่น ค่ะเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้มุดขึ้นมุดลงคือจั่งเก่าก็เลยว่า
ในส่วนพญานาคนี่อาจสิตีเป็นลางก็ได้เดะเพราะว่าอยู่ล่างบัดนี้แล่นขึ้นมาค่อยมาพ้อ
อืม
เออแล่นแล่นขึ้นมาเอิ้น
งูเดะ
อืม
คนเนาะ
อ่าแล่นขึ้นมาเอิ้นคนนี่ค่อยมาพ้องู
เป็นไปได้ เป็นไปได้
งูอยู่เทิงเดะพญานาคอยู่ล่าง
อืม
แม่นบ่มันเลขเทิงชุดนี้ก็สิสรุปว่าอาจสิมีเทิงบนเทิงล่าง
ครับ
อ่าอยู่อยู่ในฝันเดียวกันที่เสี่ยงนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ณที่นี่บอกไว้ก่อนเด้อครับ ว่าอันนี้คือเลขส่วนของใจบุญแม่นบ่
ส่วนใจบุญ
อ่า ส่วนใจบุญยังยังบ่แม่นเลขพญานาคของบ่าวแซมดิ
ค่ะ
เออเลขพญานาคบ่าวแซมก็ฝันแล้วคือกัน
อ่า
ค่ะ
ก็ก็ก็ได้
ฝันแล้วบ่
ฝันแล้ว
มาแล้วเออก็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 ได้มาคร่าวๆซะก่อนนะแต่ว่าก็ฝันแล้ว
อืม อ๋อครับ
แต่ว่าว่าเข้าก็ก็บ่เข้าดอกคันความฝันเพิ่นมันมักสิเข้านะก็คือกันกับฝันกำนมนี่ล่ะเห็นบ่
อืมอืม
ฝันกำนมเฮามองข้ามไปอย่างดุเดือดเลยเนาะ
อืม
มาตามตัวล่าสุดพี่บ่ได้ลืมข้าวเลยเอากำนมทิ่มไปเลยแหม
เข้า
เพราะว่าในกำนมเราคิดว่ากำไว้แล้ว
อา
เราคิดว่าเลขมันถูกแล้ว
อืม
ครับแต่เราบ่ได้
อืม
ที่จริงแล้วกรรมเนี่ย
ตีความฝัน
เนาะ
ครับ
กรรมนี่เป็นเก้าเออคันเลขออกแล้วตีถูกปานหยัง
แม่นปานหยัง
มือก็หา
กรรมเป็นเก้า
ตรงเป๊ะเลย
นมก็ศูนย์
เออ กรรมเป็นเก้านมก็ศูนย์
มือหาติ
นั่นนะ
เออ
บัดนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิเป็นคลิป อ่า ตัวเลขพญานาคเนาะคือตัวเลขบ่าวแซม
อ่าแม่นก็คือแยกออกไปชัดเจนเลย
เอ่อ ในส่วนนี้ของเลขใจบุญ
ครับผม
เนาะคือว่าก่อนหน้านั้นนี่ก่อนที่เราสิได้เดินทางไปพุ่นเนาะก่อนสิเดินทางไปจอมปลวก
ค่ะ
เอ่อเราก็ฝันเกี่ยวกับรถนี่ล่ะรถตู้เนาะ
แม่นฝัน
รถตู้
ฝันว่าได้นั่งกลางรถตู้
อืม
อืม
นั่งกลางว่าซั่นแต่ว่าจักสิไปไส
กะ
อืม
ฝันคือคือลงสิขี่รถไปนำกันหลายๆคนน่ะว่าเจ้าของกับลูกน่ะนั่งอยู่ข้างกลางว่าซั่น
นี่
อืม
อืม
อืม แต่ว่าเลข
หมายเลขทะเบียนนี่หยังบัดนี้
เจ็ดห้าเก้าศูนย์
7590กลางของ7590คือเลขหยัง
แม่น ห้าเก้า มันสิเป็นเจ็ดห้าเก้าศูนย์ก็สิเหลือห้าเก้าห้ากับเก้า
อืม กลางเนี่ย
กลางแม่นห้าห้ากับเก้านี่คืออยู่กลาง
กลางนี่คือหาเก้า เนี่ย อันนี้ก็นาแนมเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยมาพอขึ้นมาเนี่ยมาพองูขันสิเปรียบเทียบโยงใส่กันในฝันเนาะ
ครับ
ขึ้นมามาพองูเนี่ย
อืม
เจ็ดห้าเก้าศูนย์มันบ่
ค่ะเจ็ดห้าเก้าศูนย์
นานละ งูนี่ก็สิเป็นเจ็ดคือกันบ่งู
เป็นเจ็ดพญานาคกับเจ็ดเพราะว่า
เออ
แม่นบ่
งู
คันคันคันในในในฝันหนูฝันเนาะคันคันเป็นงูเหลือมนี่สิบ่มีเจ็ดคือจังงวดนั่นน่ะหนูฝันว่าได้ได้เอางูเหลือมใส่ตะคูมาหนูเลยโอ้ยเลขงวดนี้บ่บ่มีเจ็ดดอกว่าซั่นก็เลย
อืม อืม
เอาแต่เก้าหนึ่งนำมันเลขพญานาคนี่ล่ะก็เลยถูกก็เลยตัดเจ็ดไปเลยอันตัวใดที่สิซื้อโยงกันกับเจ็ดจังซี้น่ะแหมค่ะให้
อืม
อืม
ตัดออก แต่ว่าเมื่อคืนนี่เป็นงูมีเกล็ดพญานาคพร้อม
เออคันฝันจังซั่นตีจังไดบัดเอาลองพินิจพิจารณามึงดูบัดนี้
ครับผม
คันฝันจั่งซั้นว่าติ
เฮาเสี่ยงเลข อ่าแต่ว่าให้สิตีฝันสิตีเป็นเลขบ่ฝัน
เลขก็ก็สิตีเป็นเป็นเจ็ดหนึ่งเท่านั้นแหละแล้วก็ก็
จังหวัดอุดรครับ
ก็กับเอาเลขในเสี่ยงฝันน่ะแหมค่ะก็สิเอาเท่านี้ล่ะ
อืม
ตามแต่ตอนนี้เดะนี่ ค่ะ
ไม่ใช่ครับเจอ
คือว่าตอนแรกนะทางใจบุญมักเลข อ่าเจ็ดหากับเก้าหา
ค่ะ
พอไปจุดธูปมามันได้แปดหา
แปดห้าบะ
อันนั่งตรงกลางรถตู้สิเป็นตัวนี้ได้บ่คิดว่า
ก็ก็รถก็อาจจะเป็นได้ก็เพราะว่ามันเป็นรถเดะฝันว่าได้นั่งกลางรถ อันนั้น
อืม
อ่า
มันห้าเก้าเนาะบัดนี้
อ่า
อืม
ไปจุดธูปมาสองเที่ยมันเป็นแปดห้าแหมค่ะ
อ่าแปดห้าห้าแปด
อืม
แม่นก็
แปดห้า
ห้าแปด
แม่นบ่
อืม
แม่น
อย่าลืมว่าห้าเก้าเก้าห้าเด้
ก็
อ่า
คันสมมุติว่าเฮานั่งรถนั่งตรงกลาง
แม่น รถ
อ่า
เลขอยู่นั่งตรงกลางก็คือเก้าห้าห้าเก้าแม่นบ่
อืม
แม่น
เก้าห้าห้าเก้าก็สิมาเป็นห้าแปดก็สิไปตรงเลขธูปคันเฮาสิเว้าเตะเข้าโกเจ้าของนี่
แมน อ่า
อ่านะมันเปลี่ยนจันเอาก็แล้วแต่ดุลพินิจของ FC ดอก เออ ผู้ใดเคยฝันลักษณะนี้เออได้ตัวใดอ่าเห็นเป็นตัวใดเคยถือตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาครับ
ครับ
อืมถือว่าแบ่งปันกันเนาะแบ่งปันแนวทางตัวเลขกัน
เอาเดี๋ยวให้ใจบุญย้ำตัวเลขอีกเทื่อนึง
อ่า
อันอันนี้คือเป็นเลขเลขธูปเนาะค่ะ
อ่า
ที่ที่ไปจุดที่ฝันเห็นอ่าอ่าจอมปลวกพญานาคสองคืนติดที่ได้เดินทางไป
ครับ
ค่ะ
ค้างไว้อะครับเราไม่ได้ทำต่อเนื่อง
นี่
ครับ
แต่ว่าส่วนที่ฝันเห็นพญานาค FC สิตีเป็นตัวใดกะก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปขึ้นมาแต่ละช่องลองเบิ่งเนาะค่ะว่าเป็นตัวใด
ครับ ในส่วนที่เห็นนี่ก็คือสามแปดห้านี่คือจุดถูกครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะแล้วเรา
อ่า
ตัวเลขมันหายไปเด้
มันหายเลขสามมันหายมันเหลือแต่แปดห้าไหมคะ
ตัวเลขสามหายไป
อ่า
บ่แม่นหายแต่เลขสามเลขแปดคงทีแต่ว่าหายเลขห้าก็หาย
เลขห้าก็หาย
อ่า
หายหายก้นหายออกไปเลยเหลือแต่ขีดทั้งหน้า
เดี๋ยว
อ่า
คล้ายๆกับเลขหนึ่งนะ
อ่า
อืมอ่าแล้วก็จุดครั้งที่สองนี่ก็คือหนึ่งห้าแปด
แม่นมาตรงกัน
หนึ่งห้าแปดยังครบ
อ่า
ยังครบเหลือเด่นชัดชัดเจน
ชัดเจนเลยอันอันสองเนี่ย
อ่า
ค่ะ
หลังจากที่จุดครั้งแรกไปแล้วมันบ่ชัดก็เลยขอโชคขอชัยอีกรอบสอง
อ่า
ครับ
เมื่อนั้นมันมีการไล่สดบ่ FC ก็เลยบอกว่าจุดให้อีกรอบเนี่ย
แม่ ขอจุดอีกแหน่จุดอีกรอบว่าซั้น
คือว่าอันนี้นะ คือว่าทางใจบุญนะหยุดจุดอ่าหยิบธูปมาอันที่สองเนี่ย คือขอเลยว่า
ขอ
จังใดก็ให้มาสองโตภายในสามโต
ค่ะแล้วให้มาตรงกันถ้าปู่จะให้ลูกให้หลานอีหลีน่ะค่ะ
แม่นบ่
บัดจุดออกมามันก็เลยมาเป็นหนึ่งห้าแปดไหมคะมันก็เป็นเลขอ่าคือกันจั่งซี้แหมค่ะ
อืมอืม
อืม
เปลี่ยนแต่เลขหนึ่งเพิ่มแต่เลขหนึ่งมา
อืม
ค่ะ
แต่เลขไทยนี่คือกันเป๊ะเนาะ
ค่ะ
ห้าแปดแปดห้า
อืม
ค่ะบัดนี้กลับมาได้จุดธูปตัวนี้แล้วกลับมาหนูก็มาฝันเห็นพญานาคล่ะค่ะ
อืม
อืมนั่นเห็นบ่
นี่ล่ะมีแต่เลขชุดนี้ล่ะ
เอา แต่เก่าคันฝันได้เห็นพญานาคแต่เก่ามันได้เงินได้ทองเคยได้เงินได้ทองก็สิบ่ได้คือเก่าหั่นบ่เว้าแล้วก็ได้เนาะ
ก็จั่ง เนาะ
อืมอ่ามื้อนี้บ่นั่งข้างกันครับมื้อนี้เป็นผู้มาสัมภาษณ์อืมมาสัมภาษณ์อ่า
ก็ยังสิเสี่ยงต่อก็ยังสิเอาเลขชุดนี้เสี่ยงต่ออยู่เนาะ
ค่ะ
อืม
คันคันมันเข้าแล้วหนูก็จะไว้ตอนหัวมานอนหนูก็สิฝันอยู่นั่นล่ะ
ฝันดีทุกมื้อ
อืม
ค่ะสิฝันดีทุกมื้อ
บัดนี้ในส่วนของทั้งอ่าเลขพญานาคที่เพิ่นไปเอาที่เพิ่นเคยให้ถูกมาตามสี่งวดที่มานี่บัดนี้ได้โทรติดต่อเพิ่นตลอดบ่ช่วงนี้ก็ได้ก็เออ
โทรโทรโทรทุกมื้อคือเก่า
มีการสอบถามมีการอิหยังกันตลอด แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ได้เดินทางไปไปบ้านดอกติ
บ่ทันได้เดินทางไป
อืมเอาก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิเป็นคลิปเลขพญานาคเนาะเพื่อเพื่อบ่ให้เป็นการสับสน
อ่าเป็น ครับอ่า
เพื่อบ่ให้เป็นการสับสนผู้เบิ่งก็ได้
แมน แมน
บัดทีเอ้าทั้งเลขเจ้าของทั้งเลขพญานาคมันมาสมสัวกันหลาย
อ่า อ่าตกลงปล่อยอันใดเลขคือบ่คือ
ค่ะ
อ่าๆเออ
กันอิหยังสินะ
เอออันนี้มันก็สิได้ชัดเจนขึ้นเนาะ
ใช่
ครับ
เอาก็สรุปเด้อว่าพี่น้องเด้ออันนี้คืออ่าคือบ่เขียนเลขทะเบียนรถลงนำแหน่
เอาเขียนเลขทะเบียนรถพาทาง FC อยากเอาไป
อ่าเขียนเลขทะเบียนรถลงนำแหน่ ไปเปรียบเทียบกันเอาเปรียบเทียบกันเลขทะเบียนรถก็ได้อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึงนะครับเดี๋ยวสิเขียนเลขทะเบียนรถให้
อะ
อืมเอาเขียนเลย
เอานี่
ทะเบียนรถ
เขียนเลขทะเบียนรถอืมอืมเลขทะเบียนรถ
ถ้าทาง FC อยากเอาไปจับซื้ออ่าภายในสีโตนี่เอาไปสลับกันจังไดกะลองเบิ่ง
งวดวันหนึงก็ได้นี่ดิล่ะได้น้ำเก้าศูนย์นี่ดิล่ะออกดีดีดอกอะ
นี่ค่ะ
อืมนะทะเบียนรถเจ็ดห้าเก้าศูนย์ว่าสันครับอยู่ข้างล่างสุด
อาก็สรุปเด้อว่าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้อ่าในส่วนของเลขใจบุญนะครับ เลขใจบุญพาโชคอ่าเป็นเลขปู่พญานาคที่ไปเสี่ยงอ่าธูปอยู่จอมปลวกพญานาควันต่อ
ธูปเสี่ยงทาย
ครับ
ไปอ่าซึ่งเสี่ยงธูปก็คือเสี่ยงสองเทื่อเทื่อแรกได้สามแปดห้าแต่ว่าเลขสามนี่หลังจากเลขครบทุกตัวแล้วเลขสามหายไปเลยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าเลขห้าก็ให้เห็นอยู่เห็นเลขห้าเรียบร้อยแล้วอ่าเลขแปดกับเลขห้านี่ชัดวันต่อไป
ครับ
ค่ะ
อ่าหลังจากเลขแปดเลขห้าครับ ชัดแล้ววันนี้เลขห้าก็ค่อยจางไป
ครับ
อืมบัดนี้จุดกะเลขมันหายก็เลยบ่มั่นใจว่าปู่เพิ่นสิให้ชัดเจนบ่ก็เลยอ่าอธิษฐานขอรอบที่สอง
อธิษฐานจิตอีก
อ่าอธิษฐานขอรอบที่สองกับจุดคือเก่ากันที่แม่นตัวนี้อีหลีก็ให้เป็นเลขตัวเก่าเด้อกลับมาจุดถูกครั้งที่สองก็เป็นหนึ่งห้าแปดตัวบนเปลี่ยนครับ ตัวบนสุดคือเปลี่ยนเปลี่ยนจากเลขสามเป็นเลขหนึ่งแล้วก็ห้าแปดยังคงที่อ่าส่วนล่างสุดนี่ก็คือ เลขรถตู้นะครับ เป็นหยังคือเอาเลขรถตู้มาชวนโชว์นำเพราะว่าก่อนที่เดินทางไปพุ่น ฝันว่าได้ขี่รถตู้กันขี่รถตู้แต่ว่าได้นั่งกลางรถ
อืม
อ่าได้นั่งกลางรถฉะนั้นแล้วก็เลยเอาเลขรถตู้มาโชว์นำเพื่อที่ไปประกอบกับคำสารภาพในส่วนเลขถูก
อืม
อืมเอาเอาสั่นตัวเนาะ
ครับ
อ่าชัดเจนครับพ่อพี่น้องครับจังไหนก็มีความคิดเห็นจังไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาครับพ่อพี่น้องครับอ่าคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้นะครับก็สิจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเว้าจากันต่อคลิปหน้าจะเป็นคลิปตัวเลขพญานาค
ครับ ครับ ครับ
นะที่มีความเป็นมาจังใดอย่าพลาดคลิปต่อไปครับ FC ครับ
ครับผมครับ